นะผม นะผมเอามือยัดเข้าไปไม่ได้ เข้าใจไหมครับ เวลาทำ Exercise ท่านี้ มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องทำหลังให้เป็นแนวเส้นตรง แล้วหลังติดพื้นไว้ข้อสะโพกจะได้ตรงอย่างนี้แต่ถ้าเวลาเราทำหลังแอนอยู่อย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยอันตรายมาก นะครับมันจะทำให้เวลาที่เราวิ่งเนี่ยเห็นไหมพอหลังแอนอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นครับเวลาวิ่งก้นเป็นไง ก้นหย่อนแต่ถ้าทำอย่างนี้เวลาวิ่ง ก้นไม่ห้อยโอเคนะครับ
ครับ เหมือนเหมือนที่อาจารย์บอกเนาะเราลองเช็คดูลองเอามือสอดสอดเข้าไปดู ถ้ามือยังสอดเข้าไปได้ก็พยายาม กดท้องลงให้หลังมันติดพื้นนะครับผม ถ้าเริ่มต้นเนาะเอามือวางด้านข้างลำตัวแล้วก็ยกขาตึงนะครับปลายเท้า ชี้ ล็อกข้อเท้าไว้นะครับ เตะแค่นี้ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว